สวัสดีครับ พี่โชกุนคิดถึงจัง พี่โฟกสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน พี่โชกุนมาไลฟ์ด้วยกันไหม เอ้ยดาว28เจอกันนะ อุ้ยพี่โชกุน
กด อุ้ยกด
ก็อ่ะ อะไรคือกอดอ
กันดั้มไง
พี่โชกุนคิดถึงจังเลย
คิดถึงเหมือนกันเจอกัน
เจอกันอะไร
เอ้า
เออทำไมฟิลเตอร์ใช้ไม่ได้อ่ะ หน้าสดเลยอ่ะ หม่ามีเมย์สวัสดีครับ อุ๊ยคนเข้ามาดูเยอะแยะเลย
โอ้พี่โชกุนแน่เลย
พี่โชกุนเป็นดารา
โอ้ยสวัสดีครับคุณแม่กันดั้มเหรอเมื่อกี้
สวัสดีครับ
ใช่
สวัสดีครับ เจอกัน
เจอกันอะไร
อ๋อไม่เหรอ
ไม่เจอกันอะไรก่อนประเด็น
อ๋อ สวัสดีทุกคน
พี่โชกุนเลยอ่ะ ถ้าทวิตเตอร์ไม่ติดขออนุญาตไปหยิบแว่นแป๊บนึง พี่โชกุนไม่ได้ไลฟ์กันนานมากโอ้เสียง
จริง มากจริง
อาโชโบเฮเฮอุ้ย iPad หงายแล้วครับ แล้วน้องสตรอเบอรี่หายไปไหนใช่มามีสตรอเบอรี่หายไปแล้วเจอกันพี่แอนนี่คืออะไรพี่แอนนี่เจอกันอะไร
สวัสดีครับ
โอ้โหหน้าโทรมมากขอโทษนะครับทุกคนที่ฟิลเตอร์มันไม่ติด จริงพี่โชว์ผมดำหล่อมาก
กันดั้ม
พี่โชว์ผมดำ
ลองปิดไลฟ์แล้วก็
จ้ะเนอะ
ลองอะไรนะ
ลองขอบคุณครับลองปิดไลฟ์แล้วก็เปิดใหม่ไหมมันจะได้ติด
โอเคปิดไลฟ์แล้วเปิดใหม่เจอกันครับทุกคนหรือว่าฉันไลฟ์อย่างนี้